เราพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่สนามมาวินสเตเดียมนะครับ เป็นการฝึกซ้อมเอ่อโปรแกรม รอบสองในวันนี้นะฮะ ซึ่งเมื่อเช้าเนี่ยจะได้เห็นคอนเทนต์ของการไปฝึกซ้อมในส่วนของฟิตเนสที่เจ็ตฟิตเนสมาแล้วนะครับ ช่วงเย็นนะครับโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้ก็พานักเตะมาฝึกซ้อมกันที่สนามมาวินสเตเดียม ก็โค้ชมาริโอจะมีเวลาปรับปรุงทีมอีกประมาณสักสี่วันด้วยกันนะครับ และที่สำคัญนะครับก็คงจะต้องพยายามปรับ เจสเปอร์ นักเตะทีมชาติฟิลิปปินส์ที่เพิ่งย้ายเข้ามาเนี่ยปรับให้เข้ากับระบบให้ได้โดยเร็วที่สุดแล้วครับ เพราะว่าอาจจะเป็นจะต้องใช้เจสเปอร์ในเร็ววันนี้อย่างแน่นอนละครับ เพราะว่าโปรแกรมหลังจากนี้มันจะเตะถี่มากๆ ทั้งเยือนชลบุรี เยือนอุทัยธานีนะฮะ พบกับ บี จี ประทุมแชมป์เก่านะครับ แล้วก็เล่น เอฟ เอ คัพกับอุทัยธานีรวมไปถึงไปเยือนราชบุรี สอง สัปดาห์เนี่ยจะเตะห้านัดด้วยกันเต็มๆเลยนะครับ สิบสี่ วันเตะห้านัดโอ้โห ต้องแบ่งทีมเป็นสองทีมแล้วครับ เพื่อลงสนามในทั้งสามรายการนะครับ ทั้งฟุตบอลไทยลีก ฟุตบอลลีกครับ ฟุตบอล เอฟ เอ คัพนั่นเองล่ะครับคุณผู้ชม นี่ก็คือภาพบรรยากาศการเทรนนิ่งช่วงเย็นที่เมืองทองทีวีของเราเก็บมาฝากนะครับ